สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูอิฐในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปแรกที่เราจะเปิดกันในภาคเรียนที่สองนะคะ ค่ะสัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนหน่วยรู้รอบปลอดภัยนะคะ ค่ะครูอิฐก็เลยมีกิจกรรม มาให้เด็กๆได้ทำการทดลองกันนะคะ ค่ะสัปดาห์นี้เราจะทำกิจกรรมขวดหนังสติ๊กค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำการทดลองพร้อมกันเลยค่ะ
รายการ iSci วันนี้นะครับเรามีวิธีทำหนังสติ๊กแบบใหม่ครับเป็นหนังสติ๊กแบบ iSci นั่นเองนะครับเป็นความคิดแบบใหม่โดยทำจากขวดพลาสติกผมมีขวดพลาสติกขวดใบใหญ่อย่างนี้นะครับแล้วก็ขวดใบเล็กอีกใบหนึ่งขั้นแรกเนี่ยก็ให้เจาะตรงฝาขวดเป็นรูอย่างนี้นะครับส่วนขวดใบเล็กก็เหมือนกันอย่างนี้หลังจากนั้นนะครับผมก็เอาขวดใบเล็กมาตัดตรงประมาณสักครึ่งหนึ่งตรงนี้ด้านข้างนี้นะครับผมก็จะเจาะรูไว้อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกัน แล้วก็เอายางร้อยเข้าไปนะครับ อย่างนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกัน ร้อยตรงหู ของขวดเล็กนะครับตรงฝาสีฟ้านี่ของขวดเล็กแล้วก็ร้อยเชือกนะครับผมตัดเชือกมาประมาณสักสองฟุตนะครับร้อยเชือกผ่านรูนี้ อีกข้างหนึ่งผมก็จะผูกปมไว้ป้องกันไม่ให้เชือกหลุดออกมานะครับ หลังจากนั้นผมก็ปิดเข้าไปเหมือนเดิมโอเคหลังจากที่เราได้อย่างนี้แล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องเตรียมอีกครั้งหนึ่งก็คือ เอาขวดใหญ่นี้ตัดตรงปลายออก หลังจากนั้นเราก็เจาะรูด้านข้าง ตรงข้ามกันนะครับ ผมก็เอาเชือกนะครับ ลอยเข้าไปอย่างนี้เข้าไปในฝานี้นะครับแล้วก็ผมก็เอาตะเกียบเนี่ยครับผมก็ตัดตะเกียบมาสักสองนิ้วผูกปมไว้อีกด้านหนึ่งแล้วเราก็ ปิดขวดอย่างนี้ สุดท้ายนี้ง่ายนิดเดียวนะครับเราเองจะต้องสอด หูห่วงนี้นะครับที่เป็นยางออกมาแล้วผมก็จะเอาเชือกนี้นะครับร้อยผูกด้านนี้ไว้ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ ผมก็ใช้เชือกเนี่ยนะครับ ร้อยอีกมาอีกด้านหนึ่ง ร้อยผ่านหูยาง แล้วก็ หันมาอีกด้านหนึ่ง นะครับ เราร้อยเข้าไปสักสองทบแล้วก็ผูกปมให้มันแน่นตัดเชือกส่วนที่เกิน แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เราได้ขวดหนังสติ๊กแบบไอซ์ไอโดยที่เรามีขวดเล็กที่อยู่ด้านในนะครับเป็นตัวที่เราใช้ กระสุนกระสุนของเราเนี่ยอาจจะเป็นลูกปิงปองหรือว่าเป็นกระดาษก็ได้นะครับเราก็จะสามารถยิงออกไปอย่างนี้ ดูนะครับหนึ่ง สอง สาม ขวดหนังสติ๊กอาศัยหลักการถ่ายเทพลังงานครับเมื่อเราดึงเชือกไปด้านหลังจะเกิดการสะสมพลังงานศักย์ในเส้นยางหนังสติ๊ก เมื่อปล่อยมือพลังงานศักย์ที่สะสมไว้ในเส้นยางจะเปลี่ยนเป็นพลังงานจลน์ ถ่ายให้กับขวดใบเล็กและกระสุนทำให้เกิดการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เมื่อขวดใบเล็กเคลื่อนที่ผ่านปากขวดใบใหญ่ จะถูกรั้งให้หยุดด้วยหนังสติ๊ก พลังงานจลน์จะถ่ายเทต่อไปให้กับกระสุนส่งผลให้กระสุนวิ่งตรงไปข้างหน้าด้วยความเร็วครับ ในชีวิตประจำวันรอบๆตัวเราก็มีเรื่องเกี่ยวข้องกับพลังงานศักย์แล้วก็พลังงานจลน์ทั้งนั้นเลยนะครับตัวอย่างก็เช่นที่เราเก็บกักน้ำในเขื่อนแล้วก็ปล่อยลงมาเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าไงล่ะครับ